กราบสวัสดีเพื่อนๆยินดีต้อนรับสู่ช่อง A LO TEST นะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมาสรุปเรื่องราวของตาสมชายกันเพื่อนตาสมชายเองอายุ 83 ปีแม้ร่างกายแกจะไม่แข็งแรงเดินแทบไม่ไหวแต่ตรงนี้เองใจแกมันรักกันเพื่อนรักในความสวยความงามแกไปหลงไหลใคร่ดีรักสาวรุ่นลูกเห็นขาขาวๆเห็นนมใหญ่ๆไม่ได้ใจแกมันคึกกันเพื่อนแกก็เลยทุ่มหมดหน้าตักเทหมดตัวกันเพื่อนตรงนี้เองขนข้าวขนของไปให้เขาหนักๆเข้าพอไม่มีข้าวไม่มีของไม่มีเงินแกก็เลยเสียคนตอนแก่โดยการลิเป็นโจรกันเพื่อนฟังไม่ผิดกันเพื่อนคุณตาอายุ 83 ปีทำตัวเป็นโจรขโมยเงินไปเปย์สาวกันเพื่อนเรื่องราวของตาสมชายจะมีที่มาที่ไปยังไงบทสรุปสุดท้ายตาสมชายแกจะได้อยู่วัดหรืออยู่คุกคลิปนี้มีคำตอบให้กับเพื่อนอย่างแน่นอนมาฟังเรื่องราวของตาสมชายสายเปย์กันเลยครับผมก่อนอื่นเลยนะครับเราต้องทำความรู้จักกับตาสมชายกันสักนิดหนึ่งกันเพื่อนตาสมชายเองนะครับแกอายุ 83 ปีนะครับแกมีภรรยาอยู่แล้วมีเมียอยู่แล้วกันเพื่อนชื่อว่ายายยุพาอายุ 81 ปีห่างกันเพียงแค่ 2 ปีกันเพื่อนอยู่กินกันมานานกันเพื่อนจนลูกโตเป็นหนุ่มเป็นสาวแล้วลูกชายแกอายุประมาณ 40 ปีนู่นเลยกันเพื่อนทีนี้ก่อนหน้านี้นะตาสมชายเองแกอยู่แถวราชบุรีกันเพื่อนเป็นคนบ้านโป่งหรือเปล่าผมไม่แน่ใจแต่แกบอกว่าแกอยู่แถวราชบุรีจับพลัดจับผลูมาอยู่ที่สิงห์บุรีอำเภอเมืองเนื่องจากว่าลูกชายของแกมาทำงานอยู่แถวสิงห์บุรีแล้วมาตั้งรกรากอยู่แถวนี้กันเพื่อนตาสมชายแกก็พายายยุพามาอยู่แถวสิงห์บุรีโดยลูกชายมีการปลูกบ้านให้หลังหนึ่งอยู่กัน2คนตายายอยู่แบบชิวๆไม่ได้เดือดร้อนอะไรลูกชายเองจะคอยเอาเงินมาให้อาทิตย์ละ 2,000 อาทิตย์ละพันเพื่อไว้ซื้อกินตรงนี้เองเหมือนตาสมชายแกว่างเพื่อนแกก็เดินติดเตร่อยู่ในหมู่บ้านแล้วก็ไปเจอกับหญิงสาวคนหนึ่งเป็นสาวไม้อายุประมาณ 40 ปีเท่ากับลูกชายแกกันเพื่อนตรงนี้เองเป็นแม่ไม้ทรงเครื่องเป็นสาวรุ่นใหญ่กันเพื่อนอยู่บ้านไม่ไกลกันมากอยู่ติดติดกันกันเพื่อนหญิงสาวคนนี้หน้าตาดีกันเพื่อนหุ่นอวบๆผมแดงๆตรงนี้เองตาสมชายแกเห็นแล้วแกมักขนาดกันเพื่อนแกบอกว่าสเต็กเลยสเต็กเลยนะไม่ใช่นะแกบอกว่าสเปคเลยกันเพื่อนนี่แหละคือสเปคในดวงใจของแกแม้ว่าแกจะเดินไม่ค่อยไหวแต่แกก็ขยันเดินไปหากันเพื่อนไปหาหญิงสาวคนนี้หลังจากนั้นแกก็ไปตกหลุมรักหญิงสาวคนนี้เข้าอย่างจังกันเพื่อนหญิงสาวคนนี้พูดดีด้วยคุยดีด้วยตรงนี้เองแกก็หลงไหลใคร่ดีไปกับคารมของหญิงสาวคนนี้ผมขอเรียกหญิงสาวคนนี้ว่าน้องน้ำก็แล้วกันกันเพื่อนน้องน้ำเองนะคุยกับตาสมชายก็มีแต่จ้ามีแต่จ๋า พอตาสมชายกลับมาหายายยุพาตรงนี้แทบจะแดกหัวกันกันเพื่อนเนื่องจากว่าอยู่กันมานานมันก็ไม่ได้หวานได้แหววเหมือนกับคู่บ่าวสาวกันเพื่อนตรงนี้เองทำให้ตาสมชายรู้สึกเบื่อหน่ายยายยุพาเป็นอย่างมากแต่พอเดินไปหาน้องน้ำเท่านั้นตาสมชายกลับใจฟูกันเพื่อนตรงนี้เองอาจจะมีการจับมือถือแขนอาจจะมีการให้สัมผัสตัวบ้างเล็กๆน้อยๆแค่นี้ตาสมชายแกก็ชื่นใจกันเพื่อนยิ่งกว่าเอิร์ธสดชื่นอีกกันเพื่อนเจอน้องน้ำทีไรก็ชื่นใจทุกทีกันเพื่อนเขาอาจจะให้ลูบขาขาวๆเขาอาจจะให้จับแขนบ้างตรงนี้เองแกก็มีแรงต่อไปในหลายวันแล้วกันเพื่อนด้วยความรักที่แกมีด้วยตัณหาที่พาไปตรงนี้เองตาสมชายก็แวะเวียนไปหาน้องน้ำบ่อยๆการไปหาแต่ละครั้งก็ต้องมีข้าวของติดไม้ติดมือไปกันเพื่อนตรงนี้เองตาสมชายแกสตาร์ทด้วยของในบ้านกันเพื่อนอะไรที่เป็นของมีค่าในบ้านแกก็ยกไปให้เขาหมดกันเพื่อนเงินเดือนลูกให้มาตรงนี้เองแกก็เอาไปเปย์สาวกันเพื่อนเวลาไปหาทีไรแกก็ยื่นให้ทีละ100 200เพื่อให้น้องน้ำนำไปซื้อน้ำกินซื้อก๋วยเตี๋ยวกินตรงนี้เองเป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆจากตาสมชัยกันเพื่อนแกทำแบบนี้มาโดยตลอดกันเพื่อนทีนี้ตัวของยายยุพารู้เข้าเพื่อนว่าตาสมชัยเริ่มปันใจกันเพื่อนมีมือที่3เข้ามาแทรกระหว่างความรักของตาสมชายและก็ยายยุพายายยุพาก็เลยแตกหักกับตาสมชายโดยการไล่ตาสมชายออกจากบ้านอีกเหตุผลหนึ่งที่ตาสมชายถูกไล่ออกจากบ้านเนื่องจากว่าแกขโมยของในบ้านแทบจะหมดกันเพื่อนตรงนี้เองเอาไปเปย์สาวเอาไปให้สาวจนจะหมดบ้านอยู่แล้วกันเพื่อนยายยุพาก็เลยตัดไฟแต่ต้นลมโดยการให้ตาสมชายออกมานอนนอกบ้านกันเพื่อนเขามีแค่ไม้ไผ่อันเล็กๆแล้วก็มีมุ้งให้อันนึงตรงนี้เองเป็นแบบอโลนกันเพื่อนอยู่แบบคนเดียวเงาๆนั่งมองดูสาวข้างบ้านกันเพื่อนเป็นความสุขของตาสมชายเขาละกันเพื่อนตาสมชายแกก็ไม่ได้แคร์ตรงจุดนี้กันเพื่อนเนื่องจากว่าเป้าหมายของแกไม่ใช่ยายยุพาแต่เป็นสาวข้างบ้านนั่นก็คือน้องน้ำกันเพื่อนทีนี้พฤติกรรมของตาสมชายแกหนักขึ้นทุกวันกันเพื่อนพอเข้าไปขโมยของในบ้านไม่ได้แกก็ล่อของรอบๆบ้านเลยกันเพื่อนไม่ว่าจะเป็นสังกะสีไม่ว่าจะเป็นไม้ตรงนี้เองแกงัดแตกหมดกันเพื่อนเอาไปให้สาวข้างบ้านกันเพื่อนขนาดสังกะสีล้อมรั้วแกยังเอาไปให้นี่คือความรักของผู้ชายที่ชื่อว่าสมชัยกันเพื่อนทีนี้พอแกหมดหนทางจริงๆกันเพื่อนข้าวของในบ้านก็ไม่มีเมียก็ตัดขาดลูกๆก็ไม่อยากคุยด้วยเนื่องจากว่าไปหลงสาวแบบหัวปักหัวปั๊มตาสมชายแกก็เลยไม่มีทางเลือกไม่มีทางออกกันเพื่อนแกก็เลยผันตัวเป็นโจรกันเพื่อนฟังไม่ผิดกันเพื่อนตาสมชายแกเสียคนตอนแก่ลิเป็นโจรโดยการออกตะเวนไปขโมยของร้านค้าในหมู่บ้านกันเพื่อนบ้านของตาสมชายนะตั้งอยู่ที่ริมถนนสิงห์บุรีลพบุรีในเขตอำเภอเมืองสิงห์บุรีตรงนี้เองมันจะมีร้านค้าเยอะกันเพื่อนมีร้านค้าอยู่หลายร้านแกก็เดินไปเรื่อยๆทำทีเป็นคนแก่เดินไปนั่งเล่นในร้านค้าพอเจ้าของร้านเขาเผลอแกก็หยิบฉวยของมากันเพื่อนแรกๆเองเจ้าของร้านก็จับไม่ได้กันเพื่อนเนื่องจากว่าเป็นคนแก่เขาก็ไม่ใส่ใจ แกตีเนียนไปนั่งคุยกับเจ้าของร้านถามนู่นถามนี่กันเพื่อนคนผ่านไปผ่านมาแกก็ทำทีเป็นคนอัธยาศัยดีถามชาวบ้านไปเรื่อยๆเพื่อหาจังหวะที่แม่ค้าเผลอกันเพื่อนพอแม่ค้าเผลอทีไรแกก็เข้าไปขโมยของเขากันเพื่อนไม่ว่าจะเป็นขนมนมเนยข้าวของเครื่องใช้ตรงนี้ตาสมชายแกกดเกี้ยงกันเพื่อนเพื่อเอามาให้สาวเพื่อเอามาเปย์สาวกันเพื่อนพอแกทำพฤติกรรมแบบนี้บ่อยๆร้านค้าเองเขาก็เริ่มสงสัยกันเพื่อนเอตาสมชายมาทีไรของเริ่มหายทำตัวแปลกๆตรงนี้เองชาวบ้านร้านตลาดเขาเริ่มจับพิรุธได้สุดท้ายท้ายสุดนะร้านค้าเองเขาก็จับได้กันเพื่อนแกขโมยบ่อยเกินครับเพื่อนตรงนี้เองขโมยวันละ 2-3 รอบชาวบ้านเขาจับได้ร้านค้าเขาจับได้แต่เขาก็ไม่เอาเรื่องแกกันเพื่อนแรกๆเลยร้านค้าก็มาบอกยายยุพาบอกว่าตาสมชายรีบเป็นโจรไปขโมยของร้านค้าด้วยความที่อยู่กันมานานยายยุพาแกก็เลยไปใช้หนี้ให้กันเพื่อนขโมยของเขามาเท่าไหร่ยายยุพาก็ตัดจบให้ตรงนี้เองเป็นการเคลียร์ใจกันเพื่อนให้โอกาสครั้งแล้วครั้งเล่ากันเพื่อนพอยายยุพาทำแบบนี้ตาสมชัยแกก็ได้ใจเนื่องจากว่ามีคนรับจบให้ไม่ว่าจะขโมยของร้านค้ามาเท่าไหร่ถ้าหากร้านค้าจับได้ยายยุพาก็ตามไปจ่ายอยู่ดีกันเพื่อนตาสมชายแกก็เลยเหมือนติดปีกบินกันเพื่อนเที่ยวขโมยของเขาไปเรื่อยๆหนักๆเข้าก็มีปากมีเสียงกับยายยุพากันเพื่อนตาสมชายขโมยของหนักๆเข้ายายยุพาก็เลยด่าบ้างกันเพื่อนพอยายยุพาด่าเท่านั้นเลยครับตาสมชายเองแกสวมวิญญาณบัวขาวกันเพื่อนตรงนี้เองมีการประเคนหมัดเท้าเข่าศอกใส่ยายยุพากันเพื่อนฟังไม่ผิดกันเพื่อนตาอายุ 83 ตียายอายุ 81 เรียกว่าตีตบกระชากเลยกันเพื่อนตรงนี้เองมีการเตะมีการต่อยแล้วก็มีการกระชากผมลากเข้าบ้านกันเพื่อนเนื่องจากว่ายายยุพาเวลาแกถูกตีแกก็จะร้องอยู่บริเวณหน้าบ้านตัวของตาสมชายกลัวว่าหญิงสาวข้างบ้านนั่นก็คือน้องน้ำจะเห็นภาพบาดตาหาว่าตาสมชายใช้ความรุนแรงตรงนี้เองตาสมชายแกก็เลยต้องการปิดเงียบโดยการลากยายยุพาเข้าไปตีในบ้านกันเพื่อนนี่คือพฤติกรรมอันเลวระยำแม้ไม่ใช่นะไม่ถึงขนาดนั้นครับเพื่อนแกก็คงตีไม่แรงหรอกครับแต่ตรงนี้เองยายยุพาแกแก่แล้วทนมือทนตีนไม่ไหวแกก็เลยร้องโวยวายกันเพื่อนสุดท้ายท้ายสุดครับตัวของยายยุพาแล้วก็ตาสมชายแกก็อยู่แบบนี้มาเรื่อยๆเวลามีปากมีเสียงกันตรงนี้เองตาสมชายแกก็ทำร้ายบ้างเล็กๆน้อยๆพอให้รู้ลดมือกันเพื่อนจะได้จำได้ว่าลดมือเป็นแบบไหนไม่ใช่นะครับหยอกๆตรงนี้เองเป็นสันดานของตาสมชายกันเพื่อนแกชอบตีเมียกันเพื่อนแกก็ทำร้ายพอได้เจ็บได้ปวดบ้างเป็นบางครั้งบางคราวยายยุพาก็เกินไม่เข้าคายไม่ออกกันเพื่อนจะไล่หนีก็ไม่รู้จะไล่ไปยังไงกันเพื่อนอายุ 83 ปีเดินกระหยองกระแยงกันเพื่อนเดินออกจากบ้านก็ยังลำบากแล้วแต่รีบเป็นโจรตรงนี้เองยายยุพาก็ได้แต่ก้ำเกินฝืนทนด้วยความรักผัวกันเพื่อนและแล้วเหตุการณ์ที่ทำให้คนทั้งประเทศได้รู้จักตาสมชายก็เกิดขึ้นในวันที่ 1 มกราคมปีพ.ศ.
2567 กันเพื่อนในเวลา 10 โมงตรงนี้เองตาสมชายแกสวมวิญญาณนินจากันเพื่อนย่องกระหยองกระแยงออกจากบ้านไปกันเพื่อนเพื่อไปขโมยของอีกแล้วกันเพื่อนแกเดินไปด้อมๆมองๆแถวร้านค้าพอสบโอกาสแม่ค้าเผลอตรงนี้เองแกก็เดินย่องไปแถวบริเวณลิ้นชักแล้วก็ค่อยๆเปิดลิ้นชักกันเพื่อนลมหายใจของแกแผ่วเบากันเพื่อนตรงนี้เองแกทำหลายครั้งแล้วแกก็เลยมีความชำนาญอยู่พอสมควรกันเพื่อนแม้ว่าจะหัดเป็นโจรตอนแก่แต่แกทำหลายครั้งแล้วก็พอได้วิชาบ้างแกค่อยๆเลื่อนลิ้นชักออกมาหลังจากนั้นแกก็หยิบเงินในเก๊จำนวน 3,000 บาทแล้วก็นำมาใส่กระเป๋ากันเพื่อนจังหวะนั้นเองนะแกพยายามเคลื่อนตัวออกจากลิ้นชักให้ไวแต่ตรงนั้นเองจังหวะมันไม่ได้เนื่องจากว่าแกอายุเยอะแล้วกันเพื่อนเดินกระหยองกระแยงออกจากลิ้นชักเจ้าของร้านเขามาเจอพอดีกันเพื่อนเขาก็ทักทันทีแน่แน่แน่ตาสมชายมาทำอะไรตรงนี้เองตาสมชายแกก็ได้แต่ยิ้มแห้งๆกันเพื่อนแล้วบอกว่าหยิบไปแค่ 3,000 เองแง่ไม่ใช่นะตาสมชายแกก็ไม่ได้ปฏิเสธกันเพื่อนเนื่องจากว่าหลักฐานมันอยู่ในกระเป๋าตรงนี้เองเจ้าของร้านก็ล้วงดูปรากฏว่าไปเจอเงิน 3,000 บาทหลังจากนั้นเขาก็บอกว่าตาสมชายแกนั่งรอแบบใจเย็นๆเลยเดี๋ยวเขาหาน้ำหาท่ามาให้กินกันเพื่อนอันนี้คือเรื่องจริงกันเพื่อนแม้ว่าเจ้าของร้านจะจับตาสมชายขโมยเงินของเขาได้แต่ตรงนี้เองตาสมชายก็ใช้ไปเปิดน้ำขวดมาให้กินกันเพื่อนบอกว่าอีหนูมึงเอาน้ำขวดมาให้กูกินก่อนเรื่องอื่นค่อยว่ากันทีหลังเนื่องจากว่าก่อนหน้านั้นตาสมชายแกตื่นเต้นกันเพื่อนแกแอบไปย่องเบาแกแอบไปขโมยแล้วรู้สึกตื่นเต้นหัวใจแกเต้นแรงตรงนี้แกเลยกระหายน้ำกันเพื่อนเจ้าของร้านก็ได้แต่เกาหัวพร้อมกับไปเดินเปิดน้ำขวดมาให้แกกินแกนั่งกระดิกขาชิวๆอยู่บริเวณหน้าร้านกินน้ำขวดกันเพื่อนตรงนี้เองนะเจ้าของร้านก็เลยมีการโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองสิงห์บุรีกันเพื่อนบอกว่ามาดูที่ร้านหน่อยมีหัวขโมยกันเพื่อนเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มาที่ร้านทันทีกันเพื่อนบอกว่าหัวขโมยคนนี้ต้องเป็นตัวใหม่แน่ๆต้องเป็นคนใหม่แน่ๆเป็นหัวขโมยในพื้นที่ตรงนี้เองต้องรีบกำจัดพอเจ้าหน้าที่ตำรวจมาเจอเท่านั้นกันเพื่อนถึงกับสายหน้าถึงกับสายหัวแทบจะโดดขึ้นรถกลับเลยกันเพื่อนตรงนี้เองมันคือตาสมชายเจ้าเก่าเจ้าประจำกันเพื่อนทั้งเรื่องต่อยตีเมียทั้งเรื่องขโมยตรงนี้เองเขาเลื่องชื่ออยู่ในสถานีแห่งนี้กันเพื่อนแม้ว่าไม่เคยพิมพ์ลายนิ้วมือไม่เคยเข้าเรือนจำแต่ตรงนี้เองเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็รู้สรรพคุณว่าตาสมชายแกเป็นคนยังไงกันเพื่อนสุดท้ายท้ายสุดนะเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยถามเจ้าของร้านค้าว่าจะเอายังไงดีกับตาสมชายเจ้าของร้านค้าก็เลยบอกว่าปล่อยแกไปเถอะแค่เอาแกกลับบ้านตรงนี้เองเจ้าของร้านค้าเขาจะระวังเองกันเพื่อนเขาก็ไม่รู้จะจับตาสมชายไปทำไมกันเพื่อนอายุ 83 ปีเดินยังลำบากเลยครับเพื่อนตรงนี้เองเขาก็เลยมีความเมตตาให้โอกาสตาสมชายอีกหนึ่งครั้งกันเพื่อนซึ่งความจริงแล้วนะร้านค้าแถวนั้นเขาจะปฏิเสธการเดินเข้าร้านค้าของตาสมชายกันเพื่อนเห็นตาสมชายเดินมาเขาแทบจะปิดประตูหนี แต่ตรงนี้เองแกเดินมาบ่อยกันเพื่อนอาศัยจังหวะเขาเผลออาศัยจังหวะเขาว่างแกจะเข้าไปฉกฉวยของในร้านค้ากันเพื่อนแต่ถ้าเจ้าของร้านค้าเขาอยู่เขาจะบอกว่าอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาตรงนี้เองอยากได้อะไรเดี๋ยวเขาหยิบให้นี่คือร้านค้าแถวนั้นเพื่อนเขารู้กิตติศัพท์ของตาสมชายเป็นอย่างดีหลังจากที่เจ้าหน้าที่ตำรวจคุยกับเจ้าของร้านค้าแล้วรู้ว่าไม่ต้องการดำเนินคดีกับตาสมชายตรงนี้เองเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยพาตาสมชายกลับไปส่งบ้านกันเพื่อนโดยการให้นั่งไปบริเวณท้ายรถกระบะกันเพื่อนพอขี่ผ่านบ้านน้องน้ำตรงนี้เองตาสมชายแกยกมือบายบายแล้วก็ทำท่า mini heart บอกว่าวันนี้ฟาวไม่ได้อะไรติดไม้ติดมือมาให้เดี๋ยววันหลังไปขโมยให้ใหม่ไม่ใช่นะครับหยอกหยอกแกก็นั่งไปดีๆนี่แหละครับพอถึงหน้าบ้านแกเท่านั้นนะเหตุการณ์ที่ทุกคนไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นเนื่องจากว่ายายยุพากันเพื่อนพอเห็นผัวก็คือตาสมชายนั่งรถกระบะมาตรงนี้เองเป็นรถตำรวจยายยุพาถึงกับปิดประตูหนีทันทีกันเพื่อนปิดประตูข้างหน้าบ้านกันเพื่อนไม่ให้ตาสมชายเข้าแล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็ไม่รู้จะทำยังไงกันเพื่อนเขาก็เลยไปคุยไปเจรจากับยายยุพาบอกว่าเอาตาสมชายมาส่งเนื่องจากว่าตาสมชายไปขโมยของเขาตรงนี้เองยายยุพาถึงกับไล่หนีเลยกันเพื่อนบอกว่าเอามันมาทำไมสันดานแบบนี้ฉันไม่เอาแล้วเอามันออกจากบ้านฉันทีกันเพื่อนเจ้าหน้าที่ตำรวจได้แต่ยืนเกาหัวอยู่บริเวณหน้าบ้านกันเพื่อนหลังจากนั้นการเจรจาก็เกิดขึ้นกันเพื่อนตรงนี้เองเจ้าหน้าที่ตำรวจก็พยายามพูดคุยว่าเจ้าของร้านค้าเขาไม่ดำเนินคดีก็เลยจำเป็นต้องพาตัวตาสมชายกลับมาส่งบ้านแต่ตรงนั้นเองยายยุพาแกบอกว่าไม่ต้องการให้เข้าบ้านกันเพื่อนช่วยเอาไปติดคุกช่วยดำเนินคดีให้ถึงที่สุดเอาไปติดคุกเอาไปไหนก็ไปตรงนี้เองยายยุพาไม่ไหวแล้วไม่อยากมองหน้าไม่อยากเห็นตาสมชายเนื่องจากว่าแกเอื่อมละอากันเพื่อนขนาดเมียยังเอื่อมละอาทีนี้เมื่อเหตุการณ์เป็นแบบนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็เลยต้องหาคนกลางนั่นก็คือลูกๆของยายยุพาแล้วก็ตาสมชายสุดท้ายท้ายสุดนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยมีการโทรประสานให้ลูกชายของยายยุพามากันเพื่อนมาเจรจากับยายยุพาแล้วก็ตาสมชายกันเพื่อนทันทีที่ลูกชายของยายยุพามาตรงนี้เองเห็นหน้าพ่อก็ส่ายหัวเช่นเดียวกันกันเพื่อนไม่ใช่แค่เมียละอาแต่ตรงนี้เองลูกก็ละอากันเพื่อนญาติพี่น้องละอาหมดสำหรับพฤติกรรมของตาสมชายกันเพื่อนแก่ขนาดนี้แล้วทำอะไรไม่รู้เรื่องกันเพื่อนลูกชายของยายยุพาแล้วก็ตาสมชายเองก็ไม่รู้จะทำยังไงกันเพื่อนเคยบอกเคยเตือนหลายครั้งแล้วแต่ว่าตาสมชายแกไม่หยุดพฤติกรรมกันเพื่อนเมื่อไหร่ที่หัวใจแกเรียกร้องตรงนี้เองแกก็ออกไปขโมยเพื่อเอามาเติมเต็มในส่วนที่ขาดหายกันเพื่อนได้ของไปให้สาวได้จับมือสาวได้ลูบขาขาวๆตรงนี้เองหัวใจแกฟูฟ่องกันเพื่อนแม้รู้ว่ามันจะเสี่ยงแต่ตรงนี้เองแกก็อยากลองกันเพื่อนลูกชายของยายยุพาแล้วก็ตาสมชายบอกว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจจะทำยังไงก็ทำตรงนี้เองเขาไม่อยากยุ่งเกี่ยวกันเพื่อนสุดท้ายท้ายสุดนะทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เกลี้ยกล่อมยายยุพาอยู่นานสองนานกันเพื่อนบอกว่าให้โอกาสตาสมชายสักครั้งหนึ่งได้ไหม ตรงนี้เองถ้าหากตาสมชายแกลี้ไปเป็นโจรอีกทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาจะมาจับกุมแล้วก็เอาไปดำเนินคดีให้ถึงที่สุดเมื่อได้ฟังแบบนี้ยายยุพาแกก็ใจอ่อนกันเพื่อนด้วยความที่แกรักผัวด้วยแหละตรงนี้เองเคยร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาเคยกินพริกกินเกลือกันมาแม้ว่าตัวของตาสมชายจะทำให้แกเจ็บช้ำน้ำใจแค่ไหนแต่ความรักที่ยายยุพามีให้กับตาสมชายให้อภัยได้เสมอสำหรับผัวคนนี้กันเพื่อนสุดท้ายท้ายสุดนะตัวของยายยุพาก็เลยบอกว่าจะให้โอกาสตาสมชายอีกหนึ่งครั้งกันเพื่อนพอได้ยินแบบนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจรีบกระโดดขึ้นรถขี่ไปอย่างไวกันเพื่อนบอกว่าโอเคแล้วนะผมไปแล้วนะหลังจากนั้นนะเรื่องราวของตาสมชายแล้วก็ยายยุพาก็เคลียร์กันต่อในบ้านกันเพื่อนตัวของยายยุพาเองนับยื่นข้อเสนอให้ตาสมชายบอกว่าห้ามออกจากบ้านเป็นอันขาดกันเพื่อนตรงนี้เองต้องเก็บตัวเหมือนฤาษีจำศีลอยู่แต่ในบ้านกันเพื่อนพ่อยายยุพารู้ว่าทันทีที่ตาสมชายเดินออกจากบ้านแล้วไปเจอน้องน้ำขาขาวๆนมอวบๆตรงนี้เองตาสมชายแกห้ามใจไม่ไหวกันเพื่อนเจอสิ่งล่อใจเจอสิ่งเร้ากันเพื่อนแกเหมือนคนแก่ใจแตกแล้วแกก็จะเตลิดเปิดเปิงไปหาขโมยของมาให้สาวอีกกันเพื่อนยายยุพาเลยบอกว่ามึงอยู่แต่ในบ้านถ้าไม่อยากอยู่บ้านก็มีทางเลือกอยู่2ทางทางที่1คือไปติดคุกทางที่2คือไปอยู่วัดนี่คือข้อเสนอและคำขาดสุดท้ายของยายยุพากันเพื่อนสุดท้ายท้ายสุดนะครับตัวของตาสมชายเองแกไม่มีทางเลือกแกก็ต้องทำตามยายยุพาบอกนั่งเหงาเหงาเหี่ยวเหี่ยวอยู่ในบ้านกันเพื่อนตรงนี้เองได้แต่ชะเง้อแลมองน้องน้ำกันเพื่อนเขาเดินผ่านไปผ่านมาบางครั้งนุ่งกระโจมอกบางครั้งใส่กางเกงขาสั้นตรงนี้เองก็ทำให้หัวใจของตาสมชายฟองฟูได้เป็นบางครั้งบางคราวเวลาน้องน้ำชายตามามองกันเพื่อนสุดท้ายแล้วก็ไม่แน่ใจว่าตาสมชายแกจะอดใจได้อีกนานเท่าไหร่เมื่อหัวใจของชายคนนี้มันเรียกร้องผิดเท่าไหร่ก็ต้องยอมกันเพื่อนความรักอยู่เหนือเหตุผลนี่คือคติประจำใจของผู้ชายที่ชื่อว่าสมชายสายเปย์กันเพื่อนนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลที่ผมนำมาสรุปให้เพื่อนฟังสำหรับเรื่องราวของคนแก่คนนี้กันเพื่อนเป็น story เป็นตำนานอีกแล้วกันเพื่อนหลายคนจะพูดถึงเขาหลายคนจะนึกถึงเขาในวันที่เขาจากโลกนี้ไปกันเพื่อนสุดท้ายแล้วนะเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้ก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้หากคลิปนี้ผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยเพื่อนไว้ณที่นี้ด้วยขอให้เพื่อนที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาอย่าเจ็บอย่าจนขอบคุณครับผม